อันนี้หลวงพ่อทวดเตารีดเอเนื้อนวะนะครับ อย่างแรกเลยเนื้อนวะโลหะแตกต่างจากเนื้อโลหะผสมนะครับ ผิวหรือเนื้อหานะครับ แตกต่างกันนะครับ และอย่างที่สองนะครับ แล้วราคาแตกต่างกันขนาดไหน หลวงพ่อทวดนะครับ หลวงพ่อทวดเตารีดเอเนี่ยเนื้อเนื้อโลหะผสมเนื้อเหลืองเนื้อแดงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสวยๆหลายแสนนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อนวะสวยๆหลักแสนไปปลายถึงเป็นล้านนะครับ นี่ นะครับสวยๆหลักแสนไปปลายถึงเป็นล้านนะครับหลวงพ่อทวดเตารีดเอเนื้อนวะองค์นี้ก็น่ารักน่ารักอ่ะไม่ถึงก็สวยแชมป์อะไรเฟิร์เฟิร์แต่เดิมๆดีเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมชอบส่องไปหลวงพ่อทวดเตารีดเอนะครับหรือเตารีดเอเนื้อนวะด้วยเนี่ย คือใบหน้าท่านก็แบบคนทั่วไปที่เขาส่องกัน เนี่ยหน้าท่านเนี่ยตาท่านก็จะมีเป็นธรรมชาติของโลหะเลยพระหล่อ เบอร์พวกนี้ เหมือนไม่ชัดเลย โอเค นะครับเนี่ยธรรมชาติของพระหล่อเนี่ย พวกนี้ เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเดิมมากๆนะครับพวกนี้ธรรมชาติเนี่ย เนื้อโลหะเป็นเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ จมูกปากตานะครับเนี่ย เนื้อเดือดต่างๆเนี่ยในตาเนี่ยเห็นไหมที่เป็นคลื่นคลื่นนี่คือธรรมชาติของพระหล่อเลย นะครับที่เป็นคลื่นคลื่นเนี่ยนะครับ แล้วเปลือกผิวที่เป็นจ้ำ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 เนี่ย รอยหล่อเลยตรงคอเห็นไหมธรรมชาติของพระหล่อกระแสโลหะ ต่างๆพวกเนี้ย นะครับแล้วก็เรามาต่อที่ด้านตรงเส้นสังคติคมมากนะครับเส้นสังคตินี่คมชัดลึกมากอย่างที่เห็นนะดูกันอยู่ตอนนี้เลยทำไมคมชัดลึกขนาดนี้ นะครับแล้วก็เส้นสังคติใหญ่หลักอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยคมชัดลึกมากและอันนี้มีคราบเบ้าด้วย ขี้เบ้าพวกนี้ต้องฝังลึกๆเข้าไปเห็นไหมเป็นเหมือน เปรียบเทียบกับเนื้อเดียวกันเลยเอางี้ดีกว่าเป็นเหมือนเปรียบเทียบกับเหมือนเนื้อเดียวกันเลยกับธรรมดา คราบเบ้าเนี่ย พวกนี้ฝังเข้าไปในเนื้อเลยนะครับเห็นไหม ถ้าจะมีหลากหลายสีสีเทาก็มีสีเหลืองอมไข่อย่างเงี้ยสีขาวอมเหลืองอย่างเงี้ยเหลืองอมขาวขาวสีอมเหลืองเหลืองเอางี้ดีกว่าครับเบ้าสีอมเหลืองเหลืองเงี้ยก็จะได้พบเจอบ่อยหน่อย ในโทนสีนี้นะครับเห็นไหมจะฝังเข้าไปในเนื้อเลยครับเบ้า เห็นไหมจะฝังเข้าไปเลยแล้วดูเส้นสังคติคมชัดแล้วรอยคลื่นเห็นไหม รอยคลื่นกระแสโลหะเห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยเปลือกเปลือกผิวเห็นได้ชัดเจน พวกนี้เป็นเอกลักษณ์ของพระหล่อเลยของรุ่นนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมเปลือกเปลือกผิวเห็นไหมที่เห็นได้ชัดเจนนี้เนื้อนวะนะครับ นี่สวยๆรับเช่าเป็นล้าน ด้านข้างเห็นไหมครับที่เป็นทรายๆอย่างเงี้ยตรงด้านข้างลำตัวเนี่ยที่ผมหลายๆหลายๆครั้งผมชอบพูดถึงนะครับที่เป็นทรายๆเห็นไหมครับโลหะ กระแสโลหะต่างๆเห็นไหม ข้างๆลำตัว ที่เป็นทรายๆเห็นไหมครับดูอีกข้างหนึ่งก็มี เนี่ยดูอีกข้างหนึ่งก็มี พวกเนี้ย เป็นเอกลักษณ์เลย ด้านข้างลำตัว นะครับแล้วคมมากพวกเท้า ใบหน้าเส้นสังคติ นะครับ สวยๆเป็นล้านนะครับสวยๆเป็นล้านนะครับ นี่เลยอันนี้ นี่ นี่เลยครับนี่แล้วดูกระแสโลหะบัว เห็นไหม บัวท่านชอบเป็นอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้เลย นี่ ดูกระแสโลหะตรงข้างเห็นไหมชอบเป็นผิวเป็นมะละมะละเห็นไหมครับ เนี่ยตรงพื้นผิวเนี่ยชอบเป็นมะละมะละเห็นไหมตรงซอกต่างๆด้านข้างเห็นไหม เนี่ยตรงทรายๆเนี่ยครับ ได้ครับเดี๋ยวค่อยๆดูนะครับดูด้านหน้าก่อนค่อยๆใจเย็นนะจ๊ะ <laughs> ค่อยๆค่อยๆนะครับใจเย็นนะครับอันนี้ในซอกเห็นไหมจะมีคราบเบ้าดินเบ้าเข้าไปฝังอยู่ เนี่ยพวกเนี้ยเป็นธรรมชาติของพระหล่อรุ่นนี้เลยตอริสเอ และพลิกมาด้านข้างเห็นไหมครับจะมีรอยตะไบ พวกนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยรอยตะรอยตะไบอะไรอย่างเงี้ยนะครับมนมนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในเนื้อนวะนะครับและด้านก้นเนี่ยก็จะเห็นว่า จะมีรอยต่อท่อชนวนนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูกัน รอยต่อท่อชนวนดินเบ้าเข้าไปฝังและรอยตะไบพวกนี้สำคัญมากนะครับรอยต่อท่อชนวนเห็น นี่ครับแต่พอสวยพอๆกันราคาก็ใกล้เคียงกัน นะครับแล้วแต่คนชอบแล้วเอางี้ดีกว่า เห็นไหมจะมีรอยต่อท่อชนวนเห็นไหมครับ แล้วมีรอยตะไบ พวกนี้สำคัญมากเห็นไหมรอยตะไบตรงก้นเห็นไหมครับพวกนี้สำคัญมากใครแคปได้แคปนะ นะครับใครแคปหน้าจอได้แคปนะครับ รอยต่อท่อชนวนตรงก้น พวกนี้สำคัญมากมากนะครับรอยต่อท่อชนวนตรงก้นตรงนี้นะครับและรอยตะไบ นะครับสำคัญแบบมากๆเลยอะรอยตะบงตะไบเนี่ยนะครับพิมพ์ด้านหน้าก็สำคัญ เนื้อนวะนะครับและด้านหลัง นะครับด้านหลังเนี่ยตริสเอเนี่ยจะเป็นเหมือนรอยตะไบท่านจะโค้งๆหน่อยบางหลายๆองค์ชอบโค้งๆเนื้อนวะนะครับเห็นหลายๆองค์ชอบ โค้งๆนิดๆเหมือนเทโค้งหน่อยๆ นะครับแต่ว่าก็เป็นรอยตะไบเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ท่านเลย จะเป็นเล็กๆหรือว่า อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับรอยตะไบท่านเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเล็กๆอย่างเงี้ยเนื้อนวะนะครับจะเป็นจะเป็นแนวเดียวอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมยังไม่ต้องซูมดีกว่าเดี๋ยวผมเอานี้เอียงดูก่อนเห็นไหมแล้วท่านทุกท่านเห็นเนี่ยท่านชอบเป็นหลุมด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่าจะเป็นหลุมนะครับเป็นแอ่งลงไปเป็นแอ่งลงไปบ้างนะครับ ในเลี่ยมพิจารณายังไงก็แกะเลี่ยมเลยนะครับ <laughs> นะครับตามที่ผมบอกนะครับมันก็ดูด้านหน้าด้านหลังนะครับก็ตามที่ผมบอกเลยมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่ว่าถ้าจ่ายในราคาอย่างนี้ก็น่าจะควรแกะเลี่ยมนะฮะ นะครับแล้วด้านหลังเนี่ยเห็นไหมจะมีชอบเป็นหลุมนะครับเป็นแอ่ง นะครับเป็นแอ่งเห็นไหม เป็นแอ่ง พวกนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและรอยตะไบก็สำคัญมากๆเลยแล้วเห็นไหมด้านหลังชอบมีหลุม กระแสโลหะบ้างนะครับ และรอยตะไบเห็นไหม พวกนี้ก็ต้องค่อยๆดูนะครับ นิดนึงช้าๆนะครับ เพราะว่า ช่วงหลังก็มีเกี้ยวมาดีเหมือนกัน นะครับ รอยตะไบ พวกนี้ แล้วหลังชอบมีหลุม และพวกหลุมหลุมเนี่ย หลุมเล็กๆ หลุมกระแสโลหะเนี่ย เนี่ย พวกนี้ก็เป็นธรรมชาติเลย หลุมกระแสโลหะ พวกนี้เป็นอะไรที่ ดูผมชอบไม่รู้เป็นไรมากกับเตารีดเอหรือเปล่าผมเนี่ย เวลาส่องเตารีดเอนี่ส่องแล้วเพลินมากนะครับ ชอบมากนะครับเตารีดเอก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ชอบมากลองจากเตารีดเล็กเลยเตารีดเล็กผมก็ชอบเตารีดเอก็ชอบ อะไรก็ชอบไปหมดเลยนะฮะ นะครับ เป็นเหมือนคนหลายใจนะครับ อันนี้ท่านใดมีก็รับเช่านะสวยๆเป็นล้านนะครับ เนื้อนวะนะครับ อย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ก็สวยดี น่ารักดี นะครับ